หาไว้ใช้กันได้นะสำหรับปากกาจับชิ้นงานนี้เพราะว่างบก็ไม่ได้แบบ แพงอะไรมากมายตัวเนี้ย ขนาด 5 นิ้วนี่ตัวปากขนาด 5 นิ้วความกว้าง 5 นิ้วนะแล้วก็วัสดุแข็งแรงนะเป็นเหล็กแข็งเหนียวนะฮะตัวนี้จะมีทั่งให้ด้วยนะฮะมีทั่งไว้ตอกงานไว้ จับงานเสร็จไว้ตอกงานใช้ค้อนตอกได้นะฮะตัวนี้เป็นตัวฐานนะมีรูเอาไว้ยึดกับตัวแท่น3รูส่วนด้านข้างนี้ก็จะเป็นแบบ สลักเอาไว้แบบไขยึดได้ พอเราคลายปุ๊บเราสามารถแบบหมุนได้รอบทิศทางเลยนะฮะเวลาเราทำงานนะเราก็ไม่จะได้ไม่ต้องแบบกลับพลิกชิ้นงานนะฮะเราก็แค่ คลายตัวนี้แล้วก็หมุนได้แบบนี้นะฮะ ตัวปากอ่ะนี่ตัวปากของตัวปากกาเรายืดได้อ่ะเราก็คลายได้อ่ะถึงประมาณ130 มิลนะ13 เซนด้วยกันนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายช่างสาย DIY ต้องการเอาตัวปากกาจับชิ้นงานแบบนี้ไปใช้ก็ นี่ก็ราวๆครึ่งพันแล้วตัวนี้บวกลบเนาะ